สวัสดีค่ะ เคสนี้นะคะ เป็นเคสที่คุณแม่รู้สึกแย่มากๆค่ะ ในการที่จะจับกล้องถ่ายวิดีโอน้อง เพราะเคสนี้อยากให้เป็นเคสศึกษา อยากเป็นเคสให้พี่ๆได้มีความรู้เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก น้องเป็นท้องอืดค่ะ ก็คือสาเหตุก็คือคุณแม่ผ่าคลอด หลังจากที่ผ่าคลอด 48 ชั่วโมง คุณแม่ไม่สามารถให้นมน้องได้เลย เพราะคุณแม่เจ็บแผล บวกกับที่คุณแม่ทำหมันด้วย คุณแม่ไม่เข้าใกล้น้องเลย ไม่เลี้ยงน้องเลย ทางเราก็เลยหาทางที่จะเลี้ยงน้องก็คือเอานมแพะหรือที่เรียกว่านมเหลืองที่ใช้เลี้ยงลูกสุนัขแรกคลอดได้มาป้อนน้อง เราก็ทำการป้อนน้อง1สลิง 2 สลิง แล้วพอวันที่2น้องกินเยอะขึ้น เราก็แอบดีใจ จากที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย เราป้อนน้องมากเกินไป เราเพิ่มเป็น 3-4 สลิงในเวลาเดียวกัน ซึ่งน้องกินเยอะกินเก่งเราแอบดีใจ แต่มารู้ภายหลังว่าน้องท้องอืดทั้งหมด ก็คือน้องร้องระดมแบบนี้ตลอดทั้งคืน เราถึงเลือกที่จะพาน้องไปหาหมอ เพราะว่าน้องร้องไม่หยุดเลย พาน้องไปที่โรงพยาบาลสัตว์เลยในเวลากลางคืนช่วงตีสองตีสาม คุณแม่ก็นั่งรอ ปรากฏน้องได้ฉีดยาลดการเจ็บปวด แล้วก็ให้ยาลดกรดน้องมากิน ก็พาน้องกลับมาบ้าน แล้วก็เอาน้องกกไฟเหมือนเดิม เอาน้องอยู่กับพี่กับน้องเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ใช่โรคติดต่อ แล้วคุณแม่ก็อยู่ข้างๆเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิม พอเช้าขึ้นมาสรุปแล้วน้องเสียชีวิต ซึ่งน้องท้องอืด น้องจะท้องแข็ง น้องจะร้องตลอดเวลา ร้องแบบทรมานมากๆ พี่ๆเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะว่า ถ้าเคสในคลอดออกมาแล้วแม่ไม่มีน้ำนม หรือแม่ไม่สามารถให้นมลูกได้ การป้อนตัวเล็กพยายามให้ป้อนทีละนิด จากที่คุณหมอบอก ก็คือ1สลิงหรือครึ่งสลิงก่อน ให้ป้อนบ่อยๆทุก2ชั่วโมง แต่อย่าป้อนจำนวนเยอะๆเพราะน้องท้องอืด ก็คือทำให้น้องเสียชีวิตยกคอกแบบนี้ เราเองเราไม่เคยนึกเลยว่า น้องจะต้องมาตายยกคอกแบบนี้ด้วยการที่เราป้อนน้องเยอะเกินไป ซึ่งคุณแม่รู้สึกผิดมากๆ และทรมานจิตใจมากๆ ครั้งนี้ที่จับโทรศัพท์ถ่ายรูปน้อง ถ่ายไปร้องไห้ไป ซึ่งอยากให้เป็นเคสศึกษา อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นว่า เป็นแบบนี้ควรทำแบบนี้ ควรที่จะหาทางแก้ไขป้องกันไว้ก่อนไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก อยากให้เป็นเคสศึกษานะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะว่า น้องท้องอืดเนี่ย อัตราการเสียชีวิตสูงมากในสุนัขที่แรกคลอดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ น้องจากเราไปแล้ว คุณแม่เก็บน้องไว้ในกล่องเข้าฟรีซก่อน เพราะว่าคุณแม่จะเอาน้องไปฝังไว้ที่บ้าน เพราะต้องรอให้ครบ5ตัวแล้วพาน้องไปอยู่ที่บ้าน ฝังที่บ้านค่ะ แล้วเรามาดูค่ะ เจ็บปวดทรมานใจเหลือเกิน ที่ต้องถ่ายภาพน้องแบบนี้ น้องร้องเจ็บปวดทรมาน คุณแม่ต้องถ่าย เพื่อที่จะให้พี่ๆได้เห็นนะคะว่า อาการน้องเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอาการน้องท้องอืดมีแก๊สในท้อง เกิดจากสาเหตุที่ป้อนนมน้องจำนวนเยอะเกินไป คุณแม่เสียใจมาก ก็ยังคงไปให้น้องอยู่ เสียใจมากที่ทำให้น้องต้องตายยกคอกแบบนี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะว่า ป้อนนมน้องทีละน้อยๆทีละครึ่งสลิง แล้วน้องจะโอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าเคสของน้อง จะได้ช่วย save หลายๆชีวิตจากคนที่ไม่มีความรู้ จากคนที่ไม่มีประสบการณ์อย่างแม่ฟ้า ถึงตั้งใจที่จะเอามาถ่ายทำให้เห็นให้ดูว่าเป็นแบบนี้ และในระหว่างที่เกิดเหตุนะคะอยากจะแจ้งบอกว่าแม่ฟ้าก็พยายามกระตุ้นอึ กระตุ้นฉี่ให้น้อง แม้กระทั่งเอาวัสลีนทาตรงก้น แล้วก็เป็นเข็มรูเล็กๆ ที่เป็นทู่ๆนะคะแหย่เข้าไปในก้นน้อง เพื่อจะให้น้องขับถ่ายออกมา น้องก็ขับถ่ายออกมาบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรน้องได้เลย พยายามค้นหาวิถีทางทุกอย่างที่จะช่วยน้อง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเซฟชีวิตน้องได้เลย และในเบื้องต้นเราก็ได้ทามหาหิงให้น้องด้วย ก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ เราพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเซฟน้อง แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรน้องขึ้นเลยค่ะ คุณแม่เองเขาก็ยังคิดว่าลูกเขาอยู่ เขาก็พยายามเข้าหาลูกในวันที่3ที่4แล้ว ซึ่งน้องๆไล่เลี่ยกันทยอยกันไปทีละตัว2ตัวแล้ว ซึ่งวันที่น้องไปหมดทุกตัวแม่นมแม่เขาเพิ่งจะมา มันทำให้เราบีบหัวใจมากๆเลยตอนที่น้องอยู่ เขาไม่มีนมแม่กินแม้แต่หยดเดียว แต่พอเขาไม่อยู่แล้วนมแม่มาเยอะมาก ลูกไม่อยู่แล้วนะ ลูกไม่อยู่แล้วลูก ก็อยากมาเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องอ่ะผ่าคลอดออกมา วันที่เอาน้องออกมา คือแม่เขาไม่เลี้ยงเลย2วัน เพราะว่าแม่เขาทำหมันด้วยผ่าคลอดด้วยเขาเจ็บแผล และแม่เขาไม่มีน้ำนมเลยนะคะ ลูกไม่มีนมกินเลย ก็คือภายใน 48 ชั่วโมง ต้องไปหานมเหลืองมาเลี้ยงน้อง แล้วเราก็ป้อนนมเหลืองน้อง เราใช้สลิงป้อน ตอนแรกก็1สลิง แล้วก็เพิ่มขึ้น สลิงครึ่ง 2 สลิง 3 สลิง แล้ววันที่3ที่4น้องเริ่มกินเยอะ เราเพิ่มเป็น3 สลิง 4 สลิง แล้วน้องเกิดอาการท้องอืด เราพาไปหาหมอ หมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้ ฉีดยาลดแก๊สในกระเพาะให้ น้องกลับมาไม่ดีขึ้น น้องก็เสีย ตัวที่พาไปโรงพยาบาล แล้วตัวที่เหลือก็ไล่ตายไป น้องตายแบบทรมาน อาการของน้องท้องอืด บอกเลยว่าพาชีวิตน้องไปทั้งคอกเลย แม่เฝ้าไข้ทั้งคืน น้องแข็งแรงดีทุกอย่าง แค่น้องท้องอืด
เนี่ยนะคะ มาดูความน่ารักแข็งแรงของน้องค่ะ ตอนที่น้องคลอดออกมาใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ น้องจะแข็งแรงน่ารักค่ะ อ้วนตุ๊บทุกตัวค่ะ ความผิดพลาดทั้งหมดนี้แม่ฟ้าขอรับไว้คนเดียวค่ะ ขอให้เคสของน้องเป็นเคสสุดท้าย เป็นอุทาหรณ์ให้พี่ๆได้ระวังด้วยนะคะ
อื
ดูความน่ารักของน้องค่ะ
ม โอ้ดินแรงมากเลย <laughs> ดินแรงมากเลยแล้วอืม อืม